เรียนกันแล้วก็ เรียนเรื่อง การระลึกชาติ เรียนเรื่องล้อกลับมา แล้วก็เรียนเรื่อง การ ปราบมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ คือไปดูสาเหตุแห่งความทุกข์ของชีวิตของตัว จนกระทั่งไปถึงชาวโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ต้องเรียนต้องสาวกันไปอย่างนี้เลย ว่าต้นเหตุมันมาจากที่ไหน ผลมันถึงมาเกิดอย่างนี้ อืม ถึงมีมีภพมีชาติมีการเวียนว่ายตายเกิด มีความแตกต่างใน หลากหลายลักษณะ อะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ มาเกิดเป็นมนุษย์ทำไม ลักษณะของรูปกาย ลักษณะของ ความเป็นอยู่ทรัพย์สมบัติเชื้อชาติศาสนาเผ่าพันธุ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี หรืออะไรต่างๆเนี่ย ที่มันแตกต่างกันมากมายเป็นอย่างไร มาจากไหนเนี่ย แต่เดิมมันแตกต่างแล้วไม่แตกต่างก็ศึกษาอย่างเงี้ย โอ้สนุก แล้วก็ ไปช่วยทุกมนุษย์ทั้งช่วยเดี่ยวช่วยหมู่ช่วยรวม ช่วยหมดเลย คือช่วยทุกมนุษย์ก็ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย คำว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ ตลอดหมดเลยดิ เหลือเชื่อแต่เป็นความจริง ทั้งในภพสาม ทั้งในมนุษย์เทวดาพรหมโลกพรหม ใน อบายใน กระทั่งถึงโลกันตโลก ถ้ามันยืดยาวกว่านี้นะแต่บางเรื่องก็พูดตรงนี้ไม่ได้ คือภาพรวมๆเนี่ยว่าภพภูมิต่างๆนั้น ซึ่งเป็นที่ขังสัตว์นั่นแหละ ตั้งแต่สัตว์ไม่ประเสริฐกระทั่งสัตว์ประเสริฐ อะไรต่างๆเหล่านี้ ใครเป็นคนสร้างสร้างยังไงเป็นยังไง แก้กระทั่งทุกโศกโรคภัย โครงการเศรษฐกิจตกต่ำเอออะไรต่างๆเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์เออวิธีแก้เศรษฐกิจที่มันตกต่ำนี่ถ้ายุคนี้แต่ทันอยู่นะ อ่า ไม่ได้เศรษฐกิจตกต่ำไม่ได้ ทำไงมนุษย์จะไม่ลบลาข้าวฟันกัน ข้าวไม่ยากหมากไม่แพงไม่มีแห้งแล้งเหี้ยนเตียนให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลต้นหมากรากไม้ลดโอชาเออคนไม่เกิดแก่เจ็บตายอะไรเนี่ยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มันแตกต่างให้มันเหมือนเหมือนกันให้ แก้ภาพรวม แล้วใครมาขอบารมีส่วนตัวก็อ่ะ หลวงพ่อเจ้าขาลูกเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่นเลยสารพัดเรื่อง ท่านก็เออเออเออ กลับมาในโรงงานทำวิชานั่นก็ ให้ก็จดมาเขียนมานะ แล้วก็ก็เขียนใส่กระดาษแล้วก็ ใส่ภาชนะ แล้วก็จะมีผู้ถือตามหลังท่านไป เข้าโรงงานส่งกันต่อ หัวหน้าพินก็ ให้ จะมีคนอ่านคนหนึ่ง อ่า หัวหน้าฉัน ต้องการรวย ต้องการ ทำบุญ สร้างพระ พุทธรูป ไปศรีลังกา แต่ว่าปัญหามันมีอยู่ที่ว่า มันบ่อจี้ แต่ไงจี้ถึงจะเต็มบ่อ sample sample อะไรอย่างนี้นะ หรือใครเจ็บใครได้ป่วยสารพัดหมดเลย ต้องมาท่านก็เออเออ มาขอให้ท่านตั้งชื่อท่านก็เออ มึงไปดูสิว่า เนี่ยโลกกับผู้ชายเขามาจากไหนยังไงเนี่ยเออ ไปดูที่เทพบุตรเนี่ยเขามีชื่ออะไรมึงเอามาตั้งดิอ่า ไปเอาชื่อบนสวรรค์เนี่ย มาตั้งให้คนที่มาขอชื่ออย่างเงี้ย โอ้โห ครูผู้ใหญ่ยังต้องมานั่ง เลยต้องให้เขาไปตั้งชื่อมาแล้วเลือกให้ ของท่านไม่นะโน่นต้องอยู่ อย่างงู้นแหละเป็นทีม นักเรียนในโรงงานทำวิชาเป็นทีมเยอะแยะไปหมดเลย แล้วคุณยายก็ อยู่ใน ฐานะเป็นหัวหน้า หัวหน้าทีม รับบุญ กลางวันหกชั่วโมงคืนหกชั่วโมงเนี่ย แม้แต่สงครามเกิดกันเนี่ยก็แก้ไขแม่เมื่อเกิดสงครามแรงหนัง แก้ไข สารพัดเลยสารพัดเรื่องไปหมดเลย ในโรงงานทำวิชาเนี่ย